ในบางครั้งเนี่ยมันจะมีสถานการณ์ที่ค่าของฟังก์ชัน มีค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด อย่างไม่มีขีดจำกัดหน้าตาเหมือนกราฟประมาณนี้นะครับ เราจะเรียกว่าฟังก์ชันตรงนี้มีลิมิตเป็นบวกอนันต์แล้วก็จะเขียนว่าลิมิตตรงนั้นมีค่าเป็น infinity ไป หรือในอีกกรณีหนึ่งถ้าตามกราฟตรงนี้สังเกตว่าค่าของฟังก์ชันเนี่ยบางทีมันก็จะมีค่าลดลงเรื่อยๆ อย่างไม่มีขีดจำกัด เราก็จะกล่าวว่าลิมิตตรงนี้มีค่าเป็นมีลิมิตเป็นลบอนันต์อีกเหมือนกัน เราก็ใช้สัญลักษณ์เป็นลิมิตตรงนี้เท่ากับลบ infinity ไป อย่างเช่น จากกราฟตรงนี้เราเห็นนะครับ ถ้าเราอยากจะหาลิมิตของฟังก์ชันเมื่อ x เข้าสู่ลบหนึ่งประจุลบตรงนี้ก็หมายความว่าเราจะเข้าสู่ลบหนึ่งจากทางซ้ายมือนะครับเมื่อ x เข้าสู่ลบหนึ่งจากทางซ้ายมือดูตามลูกศรสีส้มตรงนี้นะ สังเกตว่าค่าของฟังก์ชันเนี่ยก็จะมีค่าลดลงเรื่อยๆปรืดไม่มีที่สิ้นสุด หรือถ้าผมจะดูจากกราฟเหมือนเดิมตรงนี้ก็ได้ สังเกตว่าถ้าเราวิ่งเข้าหาลบหนึ่งจากทางซ้ายเนี่ยค่าของฟังก์ชันมันก็จะลงเหวไปอย่างนี้นะครับ จริงๆถ้าเราซูมไปเรื่อยๆสังเกตมันก็จะลงเหวไปเรื่อยๆแบบนี้เนาะ เราก็เลยจะเรียกว่าค่าลิมิตของฟังก์ชันตรงนี้จะมีค่าเป็นลบ infinity ไปปึ๊บดูเหมือนลงเหวอ่ะโอเค ตรงนี้ก็จะเป็นลบ infinity ในขณะเดียวกัน ถ้าเราจะหาลิมิตของฟังก์ชันตรงนี้เมื่อ x เข้าสู่ลบหนึ่งแล้วก็มีประจุบวก การที่มีประจุบวกเนี่ยก็แปลว่าค่า x ของเราจะเข้าสู่ลบหนึ่งจากทางขวามือนะครับ ซึ่งสังเกตว่าตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะค่าของฟังก์ชันเนี่ยมันก็จะมีค่าลดลงเรื่อยๆอย่างไม่มีที่สิ้นสุด สังเกตว่าตรงนี้ถ้าถึงว่าถึงเราจะเข้ามาจากทางขวาเนี่ยมันก็ลดลงเรื่อยๆอยู่ดีเราก็เลยจะได้ว่าลิมิตตรงนี้ก็จะเป็นลบ infinity ไปเหมือนกัน ดังนั้นในการที่เราจะพูดถึงลิมิตของฟังก์ชันเมื่อ x เข้าสู่ลบหนึ่งเฉยๆโดยไม่มีประจุเนี่ยลูกกระจอกของมันสองตัวมีค่าเป็นลบ infinity ทั้งคู่ เราก็เลยจะสรุปได้เหมือนกันนะครับว่าลิมิตตรงนี้ก็เลยจะเป็นลบ infinity ไป ส่วนข้อดีตรงนี้เราจะหาลิมิตของฟังก์ชันตัวเดิมแหละเมื่อ x เข้าสู่สามจากทางซ้ายนะครับ มีประจุลบตรงนี้เราจะมาดูจากทางซ้ายตรงนี้สังเกตว่าเมื่อ x เข้าสู่สามจากทางซ้ายเนี่ยค่าของฟังก์ชันมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยจะออกมาเป็น infinity ไป ส่วนข้อถัดมาตรงนี้ประจุบวกมาประจุบวกดังนั้นเราก็จะมาดูอีกทิศหนึ่งเมื่อ x เข้าสู่สามจากทางขวามือนะครับสังเกตว่าค่าของฟังก์ชันในที่นี้ก็จะมีค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นตรงนี้ก็เลยจะออกมาเท่ากับ infinity อีกเหมือนกัน แล้วเราก็เลยสรุปได้ว่าตัวบอสใหญ่ตรงนี้เรารู้ลูกกระจอกของมันสองตัวเราก็เลยหาได้ว่าตัวบอสใหญ่ตรงนี้ก็เลยเท่ากับ infinity ไปด้วย เดี๋ยวผมดูข้อถัดมาตรงนี้ต่อเลยนะ อันนี้ก็ให้กราฟมาเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราจะหาลิมิตของฟังก์ชันตรงเนี้ยเมื่อ x เข้าสู่ศูนย์จากทางซ้าย ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะ เราจะมาดูโลกทางสีส้มตรงนี้ x เข้าสู่ศูนย์จากทางซ้าย สังเกตว่าเมื่อ x เข้าสู่ศูนย์จากทางซ้ายในทิศลูกศรสีส้มเนี่ย ค่าของฟังก์ชันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดดังนั้นตรงนี้ก็เลยจะออกมาเท่ากับ infinity ไป ตรงนี้ก็เลยจะออกมาเป็น infinity ไป แต่ว่าถ้า x เข้าสู่ศูนย์จากทางขวาอีกทิศหนึ่งในทิศสีเขียวตรงนี้สังเกตว่า เมื่อเราดูตามทิศลูกศรสีเขียวแล้วเนี่ยค่าของฟังก์ชันจะลดลงเรื่อยๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุดเนาะ ตรงนี้ก็เลยจะเป็นลบ infinity ไปแทน ทีนี้สังเกตว่าลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาเนี่ยออกมาไม่เท่ากัน เราก็เลยจะกล่าวว่าตัวลิมิตตัวมันเองตรงนี้จะหาค่าไม่ได้ไปนะครับ ตรงนี้จะหาค่าไม่ได้ ข้อย่อยที่เหลือตรงนี้ก็จะคล้ายๆกันได้แต่ผมไปเลยเลยนะ เมื่อ x เข้าสู่ลบหนึ่งไม่ใช่สิ x เข้าสู่หนึ่งจากทางซ้ายเนาะก็จะดูตามลูกศรสีส้มไม่ว่าตรงนี้ก็เลยจะออกมาเป็นลบ infinity ไป ส่วนอีกทิศหนึ่งถ้า x เข้าสู่หนึ่งจากทางขวา เราจะดูตามทิศลูกศรสีเขียวตรงนี้ ดังนั้นค่าของฟังก์ชันเนี่ยก็เลยจะเป็น infinity ไปสองตัวตรงนี้ไม่เท่ากันเราก็เลยจะสรุปได้ว่าลิมิตของฟังก์ชันตรงนี้ก็หาค่าไม่ได้อีกเหมือนกันนะครับ